เที่ยวทะเลก่อนครับอีสานพี่น้อง
ใช่
เบิ่งเบิ่งขา
ก่อนกลับอีสาน
อืมไก่เนี่ยเด้อพี่น้องขอโทษว่าหมองตั้งมันไก่ อืมแซ่บไหมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่น่ารักสำหรับคลิปนี้ สาวมนพามากินข้าวอร่อยๆซื้อมาจากข้างทาง ไก่อบฟางเป็นตัว ปวสวสันมาพี่น้องซื้อร้านเพิ่นไก่อบฟาง ปวส สงสัยเพิ่นเรียนจบปวสมาขายไก่มั้งครับ พ่อเพชรกับโบจากกันมันใส่ชื่อว่าแบบนั้น ยุคโควิดเนาะพี่น้องเนาะไก่อบฟาง ปวสแต่ก่อนจะกินขอดูบรรยากาศทำเลสุดยอดก่อนครับผม อ้าวแม่ได้ยังกิน
ได้ซีฟู้ด
ครับ กินง่ายๆเลยพี่น้องคลิปนี้ครับ
จิ้มแจ่ว ได้ถ้วยสองใบ ใส่น้ำจิ้มนะคะ
ครับ
อ้าวข้าวเหนียวซื้อ
ครับ
ที่บ้านก็มี
ไหนขอโชว์หน่อยครับ
ได้อันนี้บ่าวเพชรเขาได้กินเข่าวเพิ่นเอาเพิ่นจะกินเข่าว
ครับมองไปข้างในเก่งครับเบิ้งพี่น้อง
ไก่อบโอ่ง้
โอ ไก่อบฟางเขาเรียกไก่อบฟางครับไม่ใช่อบโอ่ง
เอาเอาตี
นี่คนละอันนะถ้าอบโอ่งก็ต้องอยู่ในโอ่งอันนี้ไก่อบฟาง
เอาไก่อบฟางบ่ เอาตี
ไก่อบฟางปวสอ่ะโอเคครับทางกล้องกินกันเนาะแม่เนาะสวัสดีครับพี่น้อง
กันมาหา สวัสดีค่ะพากันมาหาเบิ่งทะเล
อืม
ก่อนกลับไปอ่าอีสาน
เที่ยวเที่ยวทะเลก่อนครับอีสานพี่น้อง
ใช่
เบิ่งเบิ่งขา
ก่อนกลับอีสาน
อืมไก่เนี่ยเด้อพี่น้องขอโทษว่าหมองตั้งมันไก่ อืมแซ่บไหม
ไก่อบฟาง
อืม
มันก็มีกลิ่นกินกินกินควันไฟ
เนาะกินควันไฟยังหน่อยอยู่
เจ้าครับ นั่ง
อืม
นั่งแบบนี้ล่ะ
ให้มันจะกินเหมือนแมงดาเลย
อืมเขาใช้แมงดา มันนาหน่อยนอนนะพี่น้องรถกระจอดที่นี่ใกล้ๆ
มันก็มีกลิ่นฟางนะแม่เนาะ
ใช่
อืม
กลิ่นควันไฟอ่ะจะแจ่วแซ่บนะ
อืม
อืมอร่อย
อืมอันนี้ล่ะ
อร่อย มันเป็นซีฟู้ดกับ
อืม
อืม
มันจะไก่เนี่ยขอโทษด้วยพี่น้องเมื่อบรรยากาศทะเลข้างล่าง อืม แซ่บพี่น้อง
เนื้อไหม
บรรยากาศสุดยอด
ทุกขักอะไรเนาะ
อืม
ข่อยนะกินแต่ไก่เด้อ ข่อยก็รู้สึกว่าข่อยเตี้ยไหม
อืม
อยู่ดนบ่ได้ดอกเป็นห่วงเฮือน
อืม ตัดสินใจเมียมื้อใดบัดนี้
จังว่าเธอมื้อนี้เธอมื้ออื่นเธอมื้อฮื้อ
<laughs> ต่อไปในที่นี้
อืม จะไปซื้ออาหารทะเลไหม ซื้อปลาหมึกจังเอาหมึกกล้วยบ่
อืม
หมึกกล้วยหมึกอันหอมเนาะ กระปูบ่เอาเนาะ อิ่มแล้วเนาะ
มันอยู่ใกล้ถนนแต่มีเสียงรถอยู่นะแม่เนาะ แล้วแต่แม่
เอาแต่แนวเฮาบ่ค่อยได้กินน่ะ
อืม
กับกุ้งเนาะแล้วก็บักกล้วยเด้อพาไปซื้อกล้วยน้ำว้านี่
อืม อืม
แค่นั้นแหละแนวอยากได้
อืม
เฮาสิไปซื้อไสดี ซื้อทะเลสดๆและแม่พิมพ์เนาะ
อืม อืมเนาะ แซ่บไปเลยแม่
แนมบ่เห็นหุง
อากาศดีพามานั่งเล่นพี่น้อง ลูกสาวนอนหลับ จงขาไว้ลูกสาวเลยพี่น้องขาหนึ่ง พอกินขาหนึ่งถ้าขานี่จงไว้เพิ่น เพิ่นคือสิมักนะแม่เนาะเพิ่นนอนตื่นขึ้นมากิน เพราะว่านี่นี่เฟี้ยงก็กินบ่หมด มาเด้อพี่น้องลูกดีให้
แชทหาผู้บ่าวผู้บ่าวแชทมาหา
ว่าทางไหนเนาะมัน
ผู้บ่าวเมืองลาวเจ้าผัว สิบ่าวผู้บ่าวเมืองลาว
อืม
ข้อยก็อยากมีผู้บ่าว
นี่ผัวหน่อยบ่
ข้อยบ่มีผัวน้อย พระเจ้าผัวเฒ่า ผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีน
รุ่นแม่ก็ไม่ได้เอิ้นไว้ที่เดียว
อ้าวติ
อืมรุ่นแม่น่ะเขาเอิ้นไว้กลางคน
อ้าวถ้าเกิดมันได้ผัวเฒ่าอายุเจ็ดสิบเลยสะ อ้าว
พอเราอายุเจ็ดสิบเมียไว้ที่ก็ต้องบ่เกินยี่สิบ
อืม อืม บ่มี
ไว้ที่คือไว้สิบเจ็ดสิบแปดสิบห้า
บ่มีคนมักก็ข้อยก็บ่ได้เงิน <laughs> อืมพริกไทย
อืม
เครื่องเครื่องครบ
อืมคันมีคนที่เลี้ยงดูสาวมนต์เขาก็ดีใจแล้วพี่น้อง เลี้ยงดูได้ดีก็บ่าวเพชรนะ บอกมวนหมด
เลี้ยงเองได้ค่ะ เลี้ยงเจ้าของได้ แม่นบ่มีบ่าวเพชรก็เลี้ยงเจ้าของได้ รับจ้างทั่วไป เงินเดือน มื้อละร้อยสองร้อยข้อยก็อยู่ได้
อืม
คะแนนเจ้าเลี้ยงลูกซอยข่อย อย่าทิ่มมาข่อยเลี้ยงผู้เดียว เวลามีเงินมีคำก็ส่งให้ลูกให้เมีย
แซ่บตลอดเนาะ เห็นก็เจ้าย่างอยู่ข้างทาง ห้อยไว้แดงต้นๆอยู่โอ้ย เสื้อก็น้ำมันต์ดอกไอ้อยาก บ่เป็นอย่างยังสาวมันอนุมัติก็ได้รวดอ่ะ ไอ้พ่อทำซื้อได้
เนื้อไก่อันนี้หลาย เดี๋ยวเราเบิ่งกล้องให้กันเด้อ
เราจะกันที่เหรอแม่
เออได้เจ็ดได้ เจ็ดกว่านาทีแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาจักสิบกว่า
เอาเอา ใครเห็นช่องช่องหนึ่งเขาตลอดให้กันกินน่ะเอาอย่างเขาละฮอดสิบเลยแหม่
บ่
กินให้มันฮอดกินให้มันฮอดว่ะไปเบิ่งได้มันยี่สิบกว่านาทีเขาแกล้งให้กินตำหุ่งเผ็ดๆแหม่
โอ้
ก็ละหัว
มันบ่มีดากมันบ่จะบ่กินดากมันบ่ แหน่ดากมันมันเอาไปแล้วเหิงเนี่ยพี่น้อง คอยถามว่าดากมันไปใส่มันลอยเอาแล้วด่วนแล้ว มันคุยโทรศัพท์แล้วพี่น้อง อันขาเนี่ยเขาไว้ให้ลูกข่อยเด้อ ไว้ลูกสาวข่อย นั่งตื่นมานั่งก็ดีกิน ของหมักไปเลยล่ะ ตอนถึงเขาก็ยังมีเสียงเขาเจ้าสอมเมียงเนาะ ว่า แก้วนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง มาบ่ไปกันในซี่มันนี่อยู่ ซี่ปุ๊ด แซ่บคนละแบบอันนี้ออกเปรี้ยวๆ แซ่บคนละแบบ โอ้ยอิ่มอังมังเลย
เฝ้ากินเด้อค่ะฮอดสิบเด้อ ให้มันฮอดเด้อ
โอเคครับ
อืม
อิ่มเลยจังไหนนอกไป <laughs> กินไว้เมื่อแต่ว่าอันขาเนี่ยไว้ลูกไป
พยายามไปเบิ่งลูกน้ำกินหึง
อืม โอ้ยมาก็นอนอีกสามชั่วโมง อันนี้นอนหน่อยเงา เอานี่ไว้แม่ ไว้กับพี่กินอืม
เฮ้ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่า สิได้พากันไปหาซื้ออาหารทะเลเกียมของไว้
เตรียมกลับบ้าน
กลับบ้านเราเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบ้านเราก็ มีคนดูแลให้อยู่แต่ว่า เกรงใจเพิ่นพี่น้อง
งาน ช่วยมาเป่าเงี้ยนคนได้ตลอดเนาะ
กลับบ้านเรารักเรารออยู่นะคะ
อืม
นั่นคือบ้านของเราที่แท้จริง ไม่มีใครไล่ไม่มีใครไม่มีใครอะไรอะไรอะไรเราออกทั้งนั้นแหละ
อยู่นี่ก็เป็นบ้านพักตากอากาศ
<laughs> อยากหัว
เราอยาก เราอยากมาตอนไหนเราก็มา
อยากหัวไอ้ซุมโนอันที่ว่าโอ้ยเขาไล่มันออกออกกระทันนั้น <laughs> ก็เลยอยากหัวพี่น้องเลย
เนี่ย บ้านอันนี้เป็นบ้านพักตากอากาศอยู่ระยองแต่ถ้ามีคนมาอยู่เราก็ไม่ได้อยู่
อืม อืม
ถ้ายังไม่มีใครอยู่เราก็มานอนเหมือนเดิม
ใช่
นะแม่เนาะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ